ชีวประวัติโดยย่อของท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอน คุณลักษณะเฉพาะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านถูกส่งมาด้วยหลักยึดมั่นอันบริสุทธิ์และความอดทน ท่านอิบนุกัยยิมกล่าวว่า ท่านถูกรวมระหว่างหลักยึดมั่นอันบริสุทธิ์และความเรียบง่าย ซึ่งหมายถึงแนวทาง อันเที่ยงตรง ในการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ และความเรียบง่าย บ่งชี้ถึงมารยาทอันดีงาม และสิ่งที่ ตรงกันข้ามสองอย่างนั้นคือการตั้งภาคีและการห้ามในสิ่งที่ อนุมัติในศาสนา ถูกส่งมายังมนุษย์และยิน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ท่านนบีหมายถึงท่านนบีอื่นๆนั้น ถูกส่งไปยังกลุ่มชน ของเขาโดยเฉพาะ แต่ทว่าฉันนั้น ถูกส่งมายังมนุษย์ทั้งพวง คัมภีร์และการเรียกร้องของท่าน อัลลอฮ์กล่าวว่า อะลิฟลามรอ คัมภีร์ที่เราได้ประทานลงมาแก่เจ้า เพื่อที่จะให้เจ้านั้น ได้นำมนุษย์ออกจากความมืดมนทั้งหลาย สู่ความสว่าง ด้วยอนุมัติของพระเจ้าของพวกเขา สู่ทางของพระผู้เดชานุภาพ และผู้ได้รับการสรรเสริญ เครื่องหมายของท่าน สัญญาณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคืออัลกุรอาน และไม่มีจากสัญญาณหนึ่ง สัญญาณใด ที่ถูกประทานแก่รอซูลหรือนบีก่อนหน้าท่าน เว้นแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะมีส่วนร่วมในสิ่งเหล่านั้น การรักท่านนั้น คือ ส่วนหนึ่งของ ศาสนา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า คนหนึ่งคนใด ในหมู่ของพวกท่าน จะยังไม่ศรัทธาที่สมบูรณ์จนกว่าฉันนั้นจะเป็นที่รัก แก่เขามากกว่าลูก หรือพ่อของเขาและมนุษย์ทั้งพวง ผู้ที่รังเกียจท่านนบี เป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาด้วยการปฏิเสธการศรัทธาอันใหญ่หลวง แท้จริง ศัตรูของเจ้านั้นเขาเป็นผู้ที่ถูกตัดขาด สหายคนสนิทของอัลลอฮ์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงอัลลอฮ์ ทรงนับว่าฉัน เป็นผู้ที่พระองค์ทรงรักยิ่ง เสมือนที่ทรงนับท่านนบีอิบราฮิม คือผู้ที่พระองค์ทรงรักยิ่ง หนึ่งในฮุลุลอัซผู้ที่แน่วแน่และมั่นคง จงรำลึกถึงในขณะที่เราได้เอาคำมั่นสัญญา ของพวกเขาจากบรรดานบีและจากเจ้า และจากนัวห์อิบรอฮีมและมูซาและอีซาอิบนุมัรยัม ความรู้ของท่าน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงแล้ว ฉันนั้นรู้เกี่ยวกับอัลลอฮ์ดีกว่าพวกท่าน อัลลอฮ์ ทรงกล่าวว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ว่าฉันจะไม่กล่าวแก่พวกท่านว่าฉันมีบรรดาคลังสมบัติของอัลลอฮ์ และทั้งฉัน ก็ไม่รู้สิ่งเร้นลับ และฉันก็จะไม่กล่าวแก่พวกท่านว่าฉันคือมาลัก ข้อตัดสินของผู้ที่เชื่อฟังและผู้ที่ขัดแย้ง อัลลอฮ์กล่าวว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ว่าหากว่าพวกท่านรักอัลลอฮ์ ก็จงปฏิบัติตามฉัน อัลลอฮ์ก็จะทรงรักพวกท่าน และจะทรงอภัยให้แก่พวกท่านซึ่งโทษทั้งหลายของพวกท่าน และพระองค์กล่าวว่า และพวกเจ้า อย่าได้ท้อแท้ และจงอย่าเสียใจ และพวกเจ้านั้นคือผู้ที่สูงส่งยิ่ง หากว่าพวกเจ้านั้นเป็นผู้ศรัทธา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า พวกท่านทั้งหมด จะได้เข้าสวรรค์เว้นแต่บรรดาผู้ปฏิเสธ พวกเขาถามว่า แล้วใครคือผู้ปฏิเสธล่ะ โอ้ศาสนาทูตของอัลลอฮ์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ใครที่เชื่อฟังและปฏิบัติตามฉัน เขาจะได้เข้าสวรรค์ และใครที่ฝ่าฝืนฉันเท่ากับว่าเขานั้นได้ปฏิเสธ ประชาชาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์กล่าวว่า พวกเจ้า นั้นเป็นประชาชาติที่ดียิ่งซึ่งถูกให้อุบัติขึ้นสำหรับมนุษยชาติ โดยที่พวกเจ้า ได้สั่งใช้ ในสิ่งที่ชอบ และห้ามมิให้ปฏิบัติในสิ่งที่ไม่ชอบ และศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าขอสาบานต่อผู้ที่มีชีวิตของฉัน ในพระหัตถ์ของพระองค์อัลลอฮ์ แท้จริงฉันหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะให้ครึ่งหนึ่งของชาวสวรรค์นั้น คือประชาชาติของฉัน บ้านเกิดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บ้านเกิดของท่านนบีนั้น คือนครมักกะฮ์ อัลลอฮ์กล่าวว่า แท้จริง บ้านหลังแรก ที่ถูกตั้งขึ้นสำหรับมนุษย์เพื่อการอิบาดะห์นั่นคือบ้านที่มักกะฮ์ โดยเป็นที่ที่ถูกให้มีความจำเริญ และเป็นที่ที่แนะนำแก่ประชาชาติทั้งหลาย ในบ้านนั้น มีหลายสัญญาณที่ชัดแจ้ง ส่วนหนึ่งนั้นคือที่ยืนของนบีอิบรอฮีม และผู้ใด ได้เข้าไปบ้านหลังนั้น เขาเป็นผู้ที่ปลอดภัยและสิทธิ์ของอัลลอฮ์ที่มีแก่มนุษย์นั้นคือการมุ่งไปยังบ้านหลังนั้นอันได้แก่ผู้ที่มีความสามารถ หาทางไปยังบ้านหลังนั้น ได้ และผู้ใดปฏิเสธแท้จริงอัลลอฮ์นั้นจะไม่ทรงพึ่งพาประชาชาติทั้งหลาย และมักกะฮ์ เป็นนครต้องห้าม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงนครนี้ อัลลอฮ์ ได้ทำให้มันเป็นนครที่ต้องห้ามตั้งแต่วันที่พระองค์ทรงสร้าง ชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน ดังนั้นมันต้องห้ามด้วยกับการห้ามของอัลลอฮ์และมันคือนครของบรรดามุสลิมจนถึงวันกิยามะห์ ท่านนบีกล่าวว่า จะไม่มีการอพยพหลังจากการพิชิตนครมักกะห์อีกต่อไปทิศในการละหมาดของท่านนบี ทิศในการละหมาดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคืออัลกะบะห์ ซึ่งก่อนหน้านั้น ท่านได้หันหน้าไปยังบัยตุลมักดิส อัลลอฮ์กล่าวว่า แท้จริง เราเห็นใบหน้าของเจ้าแหงนไปทางฟากฟ้าบ่อยครั้ง แน่นอน เราได้ให้เจ้า ผินไปยังทิศ ที่เจ้านั้นพึงพอใจ ดังนั้นเจ้าจงผินหน้าของเจ้าไปยังมัสยิดอัลฮารอมเถิด และที่ใดก็ตามที่เจ้าปรากฏอยู่นั้น ก็จงผินใบหน้า ของพวกเจ้าไปยังทิศนั้น และมัสยิดอัลฮารอมเป็นมัสยิดหลังแรกที่ถูกสร้างบนหน้าพื้นแผ่นดิน ท่านอบูซัร รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า ฉันได้ถามท่านศาสนทูตของอัลลอฮ์ ถึงมัสยิดหลังแรก ที่ถูกสร้างขึ้นบนหน้าพื้นแผ่นดิน ท่านก็ตอบว่าคือมัสยิดอัลฮารอม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใด ก็ตามที่มาอย่างบ้านหลังนี้ โดยที่เขานั้นไม่ได้พูดในสิ่งที่น่ารังเกียจ ไม่กระทำบาป และเขากลับไปเปรียบเสมือนกับ เขานั้นคลอดออกมาจากมารดาของเขา คือการได้รับการอภัยโทษจากบาปเล็กๆน้อยๆท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า หนึ่งละหมาด ในมัสยิดอัลฮารอมมักกะฮ์ จะได้ภาคผลประเสริฐกว่าการละหมาดณที่อื่นถึงหนึ่งแสน เวลาละหมาด และหนึ่งเวลาละหมาดในมัสยิดของฉันหมายถึงมัสยิด อันนบวี จะดีกว่าประเสริฐกว่าการละหมาดณที่อื่นถึง หนึ่งพัน เวลาละหมาด ส่วนมัสยิดอัลอักซอ หรือเรียกว่าบัยตุลมักดิส จะได้ผลบุญเท่ากับการละหมาดห้าร้อยเวลา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า หากพวกท่านต้องการไถ่ทุกข์ ก็อย่าได้หันหน้าหรือหันหลังให้กับทิศกิบละห์แต่ทว่าจงหัน ไปทิศอื่นจากนั้น